สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอน การสมัคร เมมเบอร์ หรือสมัครสมาชิก ของร้านอินเทอร์เน็ตนะ ขั้นตอนแรกให้เปิด โปรแกรมคาเฟ่ไทย หรือว่าถ้าเปิดอยู่แล้วให้เลือกด้านล่างครับ เปิดขึ้นมา จากนั้นให้เลือกที่ สมาชิกคูปองนะครับ กดคลิกเข้าไป เสร็จแล้วจะเห็นเครื่องหมายบวกสีเขียวครับ ให้กดเข้าไปหนึ่งทีครับ จากนั้นจะเป็นการกรอกข้อมูลชื่อจริง ของลูกค้านะครับ นามสกุล ช่องต่อไปจะเป็นการ กรอกรหัสบัตรประชาชนนะครับ จากนั้นก็ใส่ ไอ ดี ที่ลูกค้าต้องการจะสมัครครับ ส่วนรหัสหรือ password เนี่ยเราจะตั้งเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วแนะนำให้ลูกค้าไปเปลี่ยนเองที่หน้า หน้าเครื่องนะครับ กดตกลง ก็จะเสร็จกระบวนการการสมัครสมาชิกหรือ เมมเบอร์ แล้วขอบคุณมากครับ ขอบคุณที่รับชมครับ